สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนะคะ จะมา
จะทำอะไรคะ
ว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่ายน้ำธรรมดาเพราะว่าวันนี้น้องพริมจะมาว่ายน้ำหางนางเงือกค่ะ
โอ้โหจริงเหรอคะเด็กจิ๋ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมา
เด็กจิ๋วได้แล้วคะ
มันพุงนางเงือกพุงปิ้นไปนิดนึงค่ะเดี๋ยว ปิดพุงก่อนค่ะ
โอ้โหแล้วเดินได้ไหมคะเด็กจิ๋ว
ไม่ได้ค่ะใช้กระโดดเอาเดี๋ยว
โอ้ยอุ้ย
ใช้กระโดดเอาค่ะ
อ่ะลงเลยดีกว่าค่ะ
ลงเลยค่ะ
ลงมาเลยค่ะ
นางเงือก
โอ้ย
เอาเดี๋ยวแม่ขอลงเลยค่ะ
เอาฝึกก่อนฝึกฝึกฝึกกระดกขาก่อนครับลงเลยลงเลย
ห้ามไปห้ามไป
เอาเอาเร็วเร็วเร็ว ได้ไหมลูก อ่ะลองเลยสิคะ ได้ยัง เริ่มได้ยังลูกเริ่มชินยังเริ่มชินยัง
ว่ายน้ำค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะเด็กจิ๋ว
อะไรคะ
รู้สึกยังไงคะใส่หางนางเงือกว่ายนะคะ
ดีมากเลยค่ะ
แต่ตอนแรกๆมันจะฝืนหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ก็ตอนหลังๆหนูเข้ามันก็จะได้เองค่ะ
เริ่มชินใช่ไหมคะ
ใช่
เอาไว้เร็วจีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีหน้าปลาถึงว่ายได้เร็วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขนาดหนูจับปลาทองบางทีบางทียังแตะไม่ได้เลย
เพราะว่าเขามีหางนางเงือกไอหางปลาทองอยู่
ไอ้หาปลาทอง
<laughs>